Camry Extremo นะครับ ตัวนี้กับ Toyota Camry ตัวกระจังหน้า change แล้วนะ สีขาวที่สำคัญเป็นตัว Extremo Extremo ไง FC รู้อยู่แล้ว ดูคันนี้สวยมาก Camry ผมทุกคัน งานเอียดงานดีทุกคันดูนี่ ตาไฟ ไฟตัดมงตัดหมอก เอาฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งนี้นะโอเค หมุนมา นี่พี่ดูแม็กเมิร์กอลังชางนะครับโลโก้ VVTi นะครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์สเกิร์ตครบหมดนะครับ มา part กับนี่ มือจับโครเมียม ให้แอบแง้มดูภายในหน่อยชะโงกเหมือนชะโงกดูหัวดูเข้าไป โอ้โห สุดในรุ่น สุดในรุ่นพี่นะครับ นี่ดูนะ ชุดแต่งมันเป็นชุดแต่ง Extremo นะครับ อย่างนี้คือเลขของแท้นะ ชุดแต่ง Extremo นะครับ ชุดแต่ง Extremo นะ เซ็นเซอร์หลังมีครบหมด นะเซ็นเซอร์หลัง Extremo นะครับ เป็นตัวขาวตัดดำนะ ชุดแต่งนะครับนี่โลโก้ Extremo เป็นตัว 2.0G นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.0G Camry เดี๋ยวเปิดนี่ให้ดูก่อน ลืมเปิดตะเข็บข้างให้ดู เดี๋ยวลืมไป พี่เสือลืมเปิดตะเข็บข้างได้ยังไงแล้ว เดี๋ยวเขาบอกว่าวันนี้ลืม สงสัยรีบ ไม่รีบ ไม่รีบ ต้องเปิดให้ดูทุกคัน ราคาค่างวดเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวราคาค่างวดเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ให้มันโอ้ยแต่งตรงนี้มาด้วยมา โอ้แต่งตรงสวยนะ สวยนะ คือถ้าเกิดจะซื้อกับผมเนี่ย มันต้องรถบ้านเกรดพรีเมียมอย่างนี้ จะมาเฉยๆชาๆไม่ได้ นี่พี่ดูถาดหลัง Camry คือเพิ่งซื้อเข้ามาสดสดซิงซิงซื้อเข้ามาจริงๆอะยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดูดิ1ชั้น2ชั้น3ชั้น นี่ดูพี่ดูนี่ที่สำคัญที่สุดเวลาผมให้ดูผมดูนี่บางคนเฮ้ยอะไรพี่เสือติดรถยังไม่เคย แตะพื้นเลย ไม่เคยเอายางสำรองไปวิ่ง หลังท้ายเดิมแน่นอน 100% นะครับหลังท้ายเดิมแน่นอน 100% ผู้หญิงใช้นะคันนี้ผู้หญิงใช้นะครับ ผู้หญิงใช้ไปซื้อมาเอง ลูกค้านิสัยดีน่ารักมากนะครับนิสัยดีน่ารักมาก แบ่งให้ FC นะครับแบ่งให้ FC ไปใช้บอกว่าพี่เสือเอาไปเถอะรถสวย หนูใช้ดูแลรักษาดีมาก ผมเห็นรถผมก็บอกว่าโอ้โห สวยจริงแล้วก็เราก็ต้องยอมรับว่ามันสวยอะไม่น้อยไม่150,000ไม่130,000งั้นมาซื้อมาไม่130,000สามเท่าไหร่จำไม่ได้นะแต่รู้ว่าประมาณ130,000นี่แหละ นะครับรถสวยนะครับแต่เก็บข้างเดิมทั้งคัน คือเราเน้นขายรถแบบนี้คือเกรดพรีเมียม รถสวย ราคาเอื้อมถึงนะไม่ใช่ราคาเบนซ์ราคา BM คือราคาเอื้อมถึงจับต้องได้ แล้วมันไม่แพง พี่ดูดิ พี่ดู ดูกระจังหน้านะครับดูน็อตหน้าเดิมๆเลย นะครับน็อตหน้าดูโหสุดยอดโอ้ดู โอ้โหเดินมาถึงอันนี้แล้วดูห้องเครื่อง โอ้โห VVTi นี่ห้องเครื่อง Camry สวยสวยสดสดงดงามอย่างนี้ วันนี้จะเปิดราคาขายกันเลยกระจังหน้าใหม่นะจ๊ะกระจังหน้าใหม่สีขาว Extremo กระจังหน้าใหม่สีขาว Extremo ผมขายให้ในราคา 579,000 บาท 579,000 บาทกับโปรโมชั่นเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการออกรถ0 บาทตังไม่ต้องรับประกันให้มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมนะจ๊ะซื้อสดไม่เก็บแวตหรอกชอบไม่ชอบแบบนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมหน่อย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมหน่อยแต่ถ้ายังไม่หนำใจจัดให้ warranty เครื่องเกียร์2 ปี 20,000 โลรับประกันเครื่องเกียร์2 ปี 20,000 โลปี 13 นะ180 รายการครอบคลุม180 รายการ และอยากแจ้งให้ทราบทุกครั้ง คือ ซ่อมฟรีทั่วประเทศไทยคุณอยู่จังหวัดไหนซ่อมฟรีจังหวัดนั้นอยู่กรุงเทพซ่อมกรุงเทพอยู่เชียงใหม่ซ่อมเชียงใหม่อยู่ลำปางซ่อมลำปางอยู่ระยองซ่อมระยองอยู่ระนองซ่อมระนองทุกจังหวัดคุณซ่อมจังหวัดนั้นไม่ต้องวิ่งมาหาผมที่กรุงเทพมี call center รองรับ24 ชั่วโมง ชอบไม่ชอบ คันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 10,000 อ่ะ 10,000ผ่อน 10,000 รายได้เกิน 20,000 บาทขึ้นไป add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมาไป test รถกันไหม ไปไหม ถ้าไปหัวใจมา ถ้าไปหัวใจมา หัวใจมา รถสวยนิ่ม ไม่น้อย โอ้โหดูเลย Extremo นี่ไม่ต้องไปตรงกดตรงนั้นนี่ไม่กดตรงนั้นทำไม ดูนี่ต้องกดตรงนี้โธ่ ไม้130,000นะไม้130,000นะครับ ไม้130,000นะ ไม้130,000นะครับ ไม้135,214 กิโลเมตร อุ้ย หน้าจอเนวินะจ๊ะหน้าจอเนวินะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขับไปแล้วจะลอง test รถให้ดูนะครับเดี๋ยวลอง test ให้ดูโอ้โหรถแน่นร้านเลยนะครับมีพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายนะครับเนวินะครับแอร์สองฝั่งนะครับซ้ายขวาหน้าหลังภายในเป็นเบาะหนังนะครับลายไม้ข้างในจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวสีดำนะครับจะโทนดำนะครับรถสภาพภายในจะเป็นโทนสีดำ เพราะเป็น Extremo นะครับเหมือนชุดแต่งพาชุดแต่งอ่ะมันจะเป็นสีดำอย่างนี้แหละใครได้ไปก็ ยิ้มเยาะชอบใจและแคมรี่ไม่ต้องกลัวนะขับดี นะครับร้านผมอยู่ศรีนครินทร์56นะ ศรีนครินทร์56นะเปิดร้านใหม่นะนี่คือทางปากซอยบ้านผมนะศรีนครินทร์56แล้วก็ ตรงนี้คือ BTS ศรีอุดม BTS จริงๆนะพี่ใหญ่ๆอย่างนี้บางคนถาม BTS ลงตรงไหนนี่ดู BTS ลงหน้าปากซอยบ้านผมเห็นไหมด้านขวาเห็นป่ะตากล้องไม่เห็นในเปิดให้ เห็นหน้าโอเคอ่ะไม่เป็นไรนะครับเห็นไหมกระจกรถผมใช้ได้ครบหมดชัดเจนครบถ้วนสมบูรณ์ความเดี๋ยวผมพาไปดูแต่รถร้านผมเข้าได้3ทางเข้าบางนาตราด23ได้เข้าซอยอุดมสุข60ได้แล้วเข้าซอยศรีนครินทร์56ได้ถ้าเกิดใครไม่รู้ทางก็ง่ายๆพิมพ์ Google Map เข้ามาว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนแวะมาหาผมพี่ดูเดวิดิ คุณสุดอ่ะ ผมไม่ต้องคุยอย่างอื่นเยอะดูอย่างอื่นสภาพสมบูรณ์อยู่แล้วไม่130,000 579โอ้โห ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมจ้ะซื้อสดไม่เก็บแวตจอง 20,000 บาทเราคุยเรื่องจองก่อนจอง 1,000 บาทเซ็นที่ร้านนะเซ็นที่ร้านศรีนครินทร์56จอง 1,000 บาทเซ็นนอกสถานที่ไม่ว่าจะจังหวัดไหนที่ไม่ใช่ในร้านขอ 2,000 บาท 1,000 บาทหรือ 2,000 บาทคืนให้ทุกบาททุกสตางค์เมื่อจัดไฟแนนซ์เสร็จและ ไม่ได้โกหกเรื่องติดแบล็คลิสต์นะครับแค่นั้นเองส่วน ซื้อสดจอง 20,000 ไปพร้อมเล่ม 20,000 จอง 20,000 โอนครบเมื่อไหร่อีกวันหนึ่งโอนเล่มให้ทันทีผมมีเล่มทุกคัน ต้องย้ำอย่างนี้ว่าผมมีเล่มทุกคัน นะครับ ซื้อมาเราไม่ได้เอาเล่มไปตึงไฟแนนซ์ไม่ได้มัดจำไม่ได้เอาไปทำอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ได้มีเล่มแล้วก็เอาไปจัดไฟแนนซ์เจ้าหนึ่ง โอ้โหแล้วก็เอาไป ตึงไม่ใช่เราไม่มีคือเราเล่มถูกกฎหมายขับรถบางที่บางเจ้าเห็น FC วันก่อนไลฟ์สดบอกว่าโอ้เล่ม กว่าจะได้ปีหนึ่งผมบอกโอ้โห ถ้าซื้อกับผมก็ เราคิดเนาะซื้อเงินสดอะ ถ้าซื้อเงินสดไม่ได้เล่มนะได้แต่รถจะทำยังไงเวลาขาย ใช่ปะเหมือนเงินศูนย์เปล่าอย่างนี้คือซื้อรถกับผมได้รถได้เล่มชัวร์แล้วดูสภาพภายในดิพี่ แหมมันช่างพูดตรงๆอะเนาะ งานมันดี เอางานมันดีจริงๆงานดีเบาะดีแล้วก็มันไม่ช้ำ เวลาซื้อรถแบบนี้พยายามซื้อรถไม่ช้ำนะครับเนี่ยเลยขับจริงๆและแคมรี่นะ เอาจริงนะรถในฝันของทุกคนเลยแหละ นะแคมรี่นะ ดูขับสบายดูผมโอ้โห ขับแล้วนั่งเป็นอาเซียเลย นะจากอยู่ได้อยู่นอกรถนี่เป็นลูกจ้างพอขับมาพวกโอ้เป็นอาเซียแล้วโอ้รถผู้บริหารอะ แต่ว่าราคาเอื้อมถึงแล้ว ป้ายแดงล้านปลายๆวันนี้ขาย500,000 กว่า ถูกกว่าป้ายแดง 70% 50-70% ผมนั่งคิดแล้ว และสภาพสวยแบบนี้ผู้หญิงใช้คนเดียวมีเล่มพร้อมโอน จัดไปสิรออะไรล่ะไม่ต้องรอแล้ว ดูดิ หน้าจอสวยอะไรสวยหมดโอ้โห และพรมเพิ่มนี่ก็เขาก็ให้มาเลย เขาก็ให้มาเลยนี่ให้มาหมดผมก็ชอบ เราก็ชอบลูกค้าก็น่ารักนะครับลูกค้าน่ารักมาก นะครับได้เราก็ เราก็ถือว่าหนึ่งเราได้รถดีรถสวยคุณภาพเกรด A มาใช้แล้วก็ นะครับเวลาไปส่งต่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆใน FC ผมเนี่ยเวลา FC ได้ของไปอย่างเงี้ย มัน ก็ดีอ่ะ หรือคือเราซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมแล้วพี่ลองคิดดูนะถ้าพี่ซื้อรถมือสองอยู่แล้วอ่ะ ผมถามหน่อยพี่ซื้อรถมือสองอ่ะ ไปซื้อเจ้าอื่นเงี้ย warranty 7 วันเงี้ย ใช่ป่ะ บางที่ก็พูดชัดเจนเลยผมก็เคยดูไลฟ์สด จะเอาดูของคนอื่นเขาบอกรับประกัน3 เดือนรับประกัน1 เดือนผม2 ปีพี่ปี13ไม่คุยเยอะถ้าไม่แน่จริงทำแบบนี้ไม่ได้2 ปีพี่ของผมดีจริงบริการขายหลังการขายสุดยอด โธ่ ขายของทั้งทีต้องเอาให้สุดไปให้สุด อย่าไปกัก ยิงยาวปืดปืดปืดได้เลย นะครับผมขายของผมขายสุดอยู่แล้ว อย่าลืมนะอันนี้ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวฟรีทุกอย่างนะฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ เพียงแค่คุณต้องการออกรถจากผมเท่านั้นหรือว่า วันนี้ใครอยากที่อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ขายกู้ได้หมดนะไม่ต้องกลัวนะบางคนบอกว่าโอ้อาชีพอิสระจะกู้ได้เหรอพี่เสือกลัวตัวเองมาเถอะมือผมไฟแนนซ์มืออันดับหนึ่งของประเทศไทยจัดยังไงก็ผ่านโทรมากิ้งเดียวผ่านปั๊บเลยขอคนเอาถามใจคำเดียวพร้อมเป็นหนี้หรือเปล่าถ้าพร้อมเป็นหนี้ ไลน์มา add ไลน์แล้วทักมาถ้าพร้อมเป็นหนี้นะ Line @TigerUsedCars Facebook Tiger Used Car YouTube Tiger Used Car พร้อมเป็นหนี้มาคุยกันได้ นะดูดิ นิ่งกิ๊กอะดู ไม่ใช่จักรยานนะปล่อยมือเนี่ยนี่เก่งนะ นี่เก่งนะ โธ่ เนี่ยเดี๋ยวไม่เบรกแล้วเดี๋ยวเข้าท่อน้ำให้ดูดังกึกๆเนี่ยเห็นนะดูดิ สะเทินน้ำสะเทินบกคือถ้าเกิดของมันดีอ่ะ เนี่ยอะถ้าของมันดีอ่ะ มันขายตัวมันอยู่แล้วพี่ใช่ป่ะเนี่ยของมันดีอ่ะมันขายตัวมันอยู่แล้วผมไม่ได้เป็นคนขายอยู่แล้วอ่ะถูกป่ะ แต่ของมันไม่ดีอ่ะ <laughs> มันก็ขายลำบากเอาพูดตรงๆมันของไม่ดีมันก็ขายลำบาก แล้วของมันดีโดยเนื้อตัวรถเขาก็ขายตัวเขาอยู่แล้วด้วยสภาพด้วยเลขไมล์ด้วยคุณวารันตีหลังการขายที่พี่เสือจัดไปให้แล้วก็ทุก FC ก็รู้อยู่แล้วว่าหนึ่งได้รถดีได้รถจริงได้รถชัวร์แน่นอนแล้วซื้อกับผมอ่ะ ทุกคนเขาก็ happy หมด ผมก็ happy นะ ผมขายวันนี้ผมก็ happy ก็มีความสุขอะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะมากมายก็ เราก็ขายรถสวยให้ลูกค้าแน่นอน นี่ครับผม นี่จะถึงร้านแล้ว ง่ายไหม เนี่ยศรีนครินทร์56เนี่ยพี่จะได้เห็นผมตั้งแต่วันแรกๆจนวันเติบโตโอ้โหเขาเรียกว่าเติบโตไปด้วยกัน ตบก้าวโตไปด้วยกัน โอ้โห
อือหือ ได้
นะครับโอเคมาแล้ว นี่ นะจ๊ะ โอเค อ่ะใครที่อยากได้รถแบบนี้นะครับ แจ้งมา นะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น FC ต่างจังหวัดบอกจะซื้อขายยังไงเนี่ยก็ add Line inbox เข้ามาก็ได้ใน Facebook หรือ YouTube นะเข้ามาแล้วถามผมว่า บางคนถามว่าซื้อยังไงอ่ะงงไม่เข้าใจก็จองมาก่อนวิธีการจองก็คือเดี๋ยวโอนไวมาก่อนโอนมาจองก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้พี่ถึงบ้านหรือที่ทำงานไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดไหนขอแค่ในประเทศไทยนะผมวิ่งไปเซ็นหมดผ่านแล้วอนุมัติแล้วเดี๋ยวผมส่งรถให้นะครับส่วนใครที่จัดไฟแนนซ์ไปแล้วแล้วเกิดไม่ชอบรถไม่ถูกอกถูกใจทางร้านอื่นนี่ไม่ใช่ร้านผมนะเพราะร้านผมถูกอกถูกใจอยู่แล้วแหละทุกคนชอบถ้าไปร้านอื่นแล้วไม่ถูกอกถูกใจไม่ชอบขี้หน้าเซลล์ไม่ชอบเถ้าแก่ไม่ชอบรถรถไม่มีอยู่จริงโทรมาหาผมเดี๋ยวย้ายหัวเดี๋ยวผมปล่อยรถผมให้นะวันสองวันจัดการให้นะครับสำหรับวันนี้ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ